สองสาม สวัสดีค่ะ วันนี้ พวกเรามาทำความดีกันก็วัดนะคะ มาสำนักปฏิบัติธรรมวัดด่านกะตานะคะ ชาวบ้านหมู่เจ็ดหมู่ที่แปดพากันร่วมมือร่วมใจกัน มาตัดหญ้าในแล้วก็มาทำความสะอาดในโบสถ์แล้วก็ตัดหญ้ากันนี่ค่ะนี่
ถนนรอบถนนนะคะ
รอบถนนแล้วก็ป่ายาง
ในป่ายาง
พอดีวัดเราจะอุดมสมบูรณ์จะมีป่ายางกันกำลังทำกันอยู่ค่ะ นี่มาดูมาดูมาดู การร่วมแรงร่วมมือร่วมใจกันค่ะ ชาวบ้านพอประกาศปุ๊บประกาศหัวกระจายข่าวชาวบ้านพรุ่งนี้จะมีการทำความสะอาดวัดสะอาดโรงเรียนมากันเต็มเลยค่ะ ชาวบ้านมาช่วยกันเต็มเลย นี่แหละค่ะสามัคคีคือพลังชีวิตของคนบ้านนอกเรา มีอะไรก็แล้วแต่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะชาวบ้านชาวบ้านเนี่ย พอบอกปุ๊บไปกินข้าวกินปลาเลยออกมาทำงานกันเลยค่ะเนี่ยอันนี้อันนี้ขึ้นเป็นป่ายางนะคะป่ายาง
อยู่ในป่านะคะ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นอยู่ในป่าไอ้โบกมือยายโบกมือ
อันนี้ป่ายางป่ายางป่ายาง
<laughs>
บ้านด่านเราเนาะพลังนี่พลังสู้สู้สู้ โควิดเราก็กลัวแต่ว่าทำดีแล้วก็ทำ นี่ค่ะนี่ค่ะชาวบ้าน
อ้าวตีทำอะไร
นี่นี่นี่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นสำนักงานปฏิบัติธรรมนะคะ
เนี่ยคนป่วยก็มาช่วยทำนะคะ คนป่วย
วัดเราเป็นที่ปฏิบัติธรรมนะศูนย์ปฏิบัติธรรม ทำความสะอาดไว้เผื่อมีการมา เอ่อมีแม่ชงแม่ชีพระมาปฏิบัติธรรมก็จะได้มีสถานที่พร้อม นี่ค่ะชาวบ้านร่วมแรงร่วมใจกัน
อันนี้ใครเปล่าเนี่ย
ขอบคุณนะคะ มีอะไรบอกปุ๊บก็มาปั๊บ
จะได้ตังค์ค่ะ มีเลี้ยงน้ำนะคะ มีแจกน้ำฟรี หลวงพ่อท่านมีให้น้ำบริการฟรีนะคะ
นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ก็แผนกเสบียงค่ะ
ให้น้ำฟรีน้ำเย็นๆหลวงพ่อใจดีค่ะ
หลวงพ่อก็ใจดีใจดีลูกบ้านมาก็มาช่วยกันค่ะ อ่าข้างในข้างในนะข้างในนี่ข้างใน
นี่เด็กเล็กเด็กชาย
อันนี้วัยรุ่นเราก็มาแล้วค่ะวัยรุ่น วัยรุ่นก็เป็นวัยรุ่นที่แบบว่าวัยรุ่นทีมงานค่ะมีอะไรก็ไปช่วยกันวัยรุ่นทีมงาน เที่ยวก็เที่ยวทีม
<laughs>
ขายเด่นขายปุ๊บนี่ขายนี่ค่ะนี่ค่ะอันนี้หลวงพ่อใจดีค่ะ
ตลอด นี่หลวงพ่อใจดีหลวงพ่อใจดี
หลวงพ่อใจดีบริจาคน้ำให้เรากินค่ะอันนี้ก็ชาวบ้านเราบอกปุ๊บมาปั๊บนี่ค่ะนี่ค่ะ ลุงลุง
เดินน้ำหนา
มาเลยค่ะนี่นะคะเป็นป่ายาง
ปยาของมันด่านนะคะ
เป็นธรรมชาติเป็นไม้ยางไม้เต็งไม้รังไม้สักค่ะ
นี่ทำกันขยันแข็งขัน
นี่ค่ะ อันนี้เราเราโชว์ถึงความมีพลังความสามัคคีนี่ค่ะนี่ค่ะเครื่องตัดหญ้าประมาณสิบเครื่องค่ะวันนี้ที่มาช่วยกันตัดหญ้าค่ะ
นี่ค่ะ
ลงมาค่ะ ลงมาลงมา จะพาไปดูค่ะจะพาไปดูสวนยาง ป่ายางเป็นธรรมชาติของหมู่บ้านด่านค่ะเป็นของ
พอแล้วมั้ง
เป็นของหลวง <laughs> มาค่ะมาค่ะ อืม นะ ต้นนะ กำลังสวยนะคะนี่เราอนุรักษ์ไว้นะคะ
โอเค
เราอนุรักษ์ไว้สวยมากเลยค่ะอนุรักษ์เอาไว้สวยมาก
ย่อยมา
ป่ายางป่ายางเรียกต้นยางต้นสักสวยจริงๆค่ะ ชาวบ้านก็จะมาช่วยกันตัดเนี่ยเห็นค่ะตรงนั้นค่ะ เห็นต้นโตแล้วเนี่ย นี่แหละค่ะเราก็จะมาตัดหญ้าออกจะได้แบบ นี่ค่ะช่วยกัน ประมาณสิบเครื่องกัน
เอาวิดีโอกลับหน้า